เอ้าสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปสนามบินในเมืองกัน จะไปส่งม้านะครับ ม้านี่ก็เป็นคุณแม่นะของพี่ที่ทำงานอยู่ในร้านนะครับผม เดี๋ยวจะต้องเดินนะฮะไปหาเพื่อน ขอติดรถเขานะฮะไปส่งม้ากัน
มาเลย
สวัสดี
อ้าวสวัสดี Chayon
โอ้โห รถหรูซะด้วยนะครับ
21 kilometers, continue on M1.
ถึงแล้วร้านอาหารสุขภาพนะครับ ขวาขวาเข้ามาเข้ามาตอนนี้นะครับเราก็มาแวะกันที่ร้านอาหารสุขภาพนะครับผม KFC เดี๋ยวเรามาหาอาหารสุขภาพกินกันดีกว่าครับ โช น้ำเปล่า โอ้โห โปรตีนบาร์ครับ เลือกไม่ถูกเลย โอ้มีอะไรแบบมาก low carb บ้าง high carb บ้างนะฮะ ยังไม่เคยกินนี้เลย เดี๋ยวลองอันนี้แล้วกัน โคตรจะอร่อยเลยเอานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน International Brisbane Airport กันแล้วนะครับผม ตายแล้วม้าจะออกแล้วต้องรีบไปแล้วนะฮะ แต่ไปไม่ทันม้า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ นี่นะครับก็คือม้านะครับ ผู้ช่วยชีวิตของเรา
มา say hello น้องหน่อย
คิดถึงแย่เลยครับ นี่ก็พี่แอนครับผม นะครับม้านะครับก็กลับไปแล้วนะ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเรามาอยู่ไกลบ้านใช่ไหมได้มีโอกาสไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะครับผมก็ทำให้เราคอยนึกถึงคนที่บ้านไปด้วยนะฮะสนามบินเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มีความสุข ที่สุดแล้วก็มีความทุกข์ที่สุดเกิดขึ้นนะก็คือการที่เราได้มารับคนที่กลับมาจากแดนไกลนะครับผมกับการที่เรามาส่งเขานะครับไปสู่ที่อื่นที่ไกลๆ ในตอนนี้นะฮะเราก็รอรับเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งนะฮะ สวัสดีแหวน
สวัสดีค่ะ
สบายดีเปล่า
สบายดีดูสิวดิเต็มหน้าเลยอ่ะ
โอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการ
ฮัลโหลสวัสดี ตอนนี้อยู่ที่
บริสเบนครับ
ค่ะ
สนามบินที่บริสเบน
เพื่อนมารับนะคะพัชรีกับ ดิวค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไป
Then turn right.
เดี๋ยวเราต้องไปไหน
กิน
exit pay hard ใช่ไหม
ฮะ
มันต้อง pay
ตอนนี้กำลังจะไปซันนี่แบงค์ครับไปกินขนมแล้วก็บะหมี่ ครับตอนนี้เราก็ถึงซันนี่แบงค์แล้วนะครับเป็นศูนย์รวม Asian food นะครับผมเดี๋ยวพัดกับเพื่อนเขาจะไปสั่งน้ำกันก่อน
มาดิวะ
ครับ
ดิวกินอะไร
ไม่กินครับไม่กิน
Hello, can I have two chili spicy meal, please? But one is extra pork. And can I have a can of Coke Zero, please?
บะหมี่มาแล้ว
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นครับ ให้ถ่ายรูปเหรอ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องสมุดนะครับของ TAFE Brisbane นะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะมาชาร์จแบตกล้องแล้วก็ไปงานเทศกาลเอ็กก้ากันนะฮะแต่ผลปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้ครับ ฝนตกอะ